วังเวงขนาดเนี้ยเราจะไปขายได้ยังไง
เจ้าประคุณงวดนี้ขอเลขเด็ดๆที่เถิดขายของไม่ได้เลย
อยากขายได้ไหมครับ
เลิกสวดมนต์เถอะครับให้ผมช่วยดีกว่า ขั้นแรกต้องตามหาเป้าหมาย
อยากรวยค่ะดิฉันอยากรวย
อยากรวย แล้วต้องทำยังไง อ่ะงงเลยสิ เดี๋ยวจะบอกให้
มีรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ
ขออธิบายเพิ่มเติมหน่อย
การกำหนดตัวเลขและระยะเวลาในการทำธุรกิจ จะทำให้เรามุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ผมเร่มารวยขอบคุณครับ
ทำได้แน่นอนค่ะ
ดูมั่นใจกว่าเดิมตั้งเยอะ
ตั้งเป้าหมายก็แล้วไม่เห็นจะดีขึ้นเลย
โอ้โหเจ๊พูดมาได้
เชี่ย
จะขายทั้งทีเนี่ยต้องมีเอกลักษณ์กันหน่อย
อ่ะเอานี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมให้ดูสดใสหน่อย เอ้ย ดูดีอยู่นะ แต่เดี๋ยวก่อน มันยังไม่จบแค่นี้หรอก เอานะเอานะ เอาต่อเข้าไป ต่อเข้าไปฮึบฮึบ ต่อเข้าไป เป็นไงสวยเหมือนกันนะเนี่ยผลลัพธ์ดีอยู่ที่คิดตั้งเยอะ อ่ะเดี๋ยวขอพูดส่งท้ายนิดนึง
ความโดดเด่นและความแตกต่างจะทำให้ร้านของคุณน่าสนใจมากขึ้น แต่ต้องอย่าลืมใส่ใจกับคุณภาพของวัตถุดิบรวมถึงการสร้างมิตรภาพกับลูกค้าด้วยนะครับผมเร่มารวยขอบคุณครับ
อ่ะ เราไว้เจอกันใหม่ ขายดีแล้ว
ขายดีมาก
ลืมกันยัง
แตงโมด้วยค่ะ ขายก็ดีแต่ไม่มีกำไร
พูดเงี้ยจะให้อยู่เฉยได้ไง อ่ะเอานี่ไปสมุดรายรับรายจ่าย อืม ขายดีไม่หวาดไม่ไหว น่าชื่นใจจริงๆ อ่ะ ขอพูดอะไรส่งท้ายหน่อยแล้วกัน
เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ เราควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายกันด้วยนะครับ การที่เราทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อที่เราจะได้ทราบว่า กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ที่สำคัญนะครับ เราควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายแยกกัน ระหว่างเงินร้านกับเงินออม เพื่อที่จะได้แยกระหว่างเงินหมุนเวียนกับเงินเก็บส่วนตัวครับ ผมเร่มารวย ขอบคุณครับ
รวยแล้วก็อย่าลืมกันล่ะ